วันนี้มาล้วงลูกเลิฟเบิร์ดนะครับผมเป็นนกลงรังนะครับ รอบนี้ได้มาสองตัวนะครับ เป็นเบอร์กรงสี่สิบสี่นะครับ คือให้พ่อแม่เขาเลี้ยงจนลูกเขาโตนะครับผมไม่ได้ล้วงมาป้อน เพราะว่าเราไม่มีเวลานะครับ คือพ่อแม่เขาเลี้ยงก็ตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่แข็งแรงดีนะครับผม วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับมาล้วงออกแล้วก็ก่อนอื่นเราก็เคาะรังเขาก่อนนะครับ ไล่เขาออกจากรังไข่ก่อน เขาอยู่ในรังไข่นะครับ ตามจริงเขาบินได้แล้วแหละ แต่เขากลัวๆหน่อย เราก็เคาะเคาะให้สัญญาณแล้วก็เปิดเปิดเขาก็บินออกมานะครับ ก็มองมองหน่อย แล้วก็ใส่ถุงมือนะครับผมใส่ถุงมือกันเขาจิกนะครับผม แล้วก็ได้มาตัวแรกนะครับผมก็เช็คดูห่วงขาที่เราใส่ไว้ตอนเขาอายุประมาณสักสองสัปดาห์นะครับผม เช็คห่วงขาว่ารหัสอะไรเบอร์อะไรเราจะได้เขียนประวัติไว้นะครับผมทำประวัติไว้เนี่ยตัวที่สองก็ออกมาแล้ว ตัวที่สองจะดูห่วงขายากหน่อยนะครับผมก็เพ่งเล็งอยู่สักพักเพราะว่ามันมี ไอ้ขี้ที่มันติดอยู่ตรงห่วงขานะครับผมทำให้มันมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็ถ่ายตอนเย็นนะครับผมเหมือนเดิม ภาพในกล้องก็อาจจะมัวมัวมืดๆหน่อยนะครับผม ก็ไม่ได้ชัดไม่อะไรมากมาย แต่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ทำไปเรื่อย นี่ได้สองตัวโอ้นี่เกือบหล่นครับผม เกือบทำคอนเทนต์อีกแล้ว เกือบหลุดมือ นี่ครับ นี่ก็คือถ่ายชัดๆนะครับผมเอามาถ่ายให้ดูชัดๆสองตัวที่ได้มาในรอบนี้นะครับผมเป็นออก ขาวขาวพาสเทลนะครับผมบอกเป็นแบบเหลืองๆหน่อย เหลืองๆขาวๆไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ชื่อในทางที่แบบในเรเบิร์ดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ไม่เก่งเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ก็สวยนะครับผมสวยดีแข็งแรงตัวใหญ่ เป็นเรเบิร์ดไม่ขอบตานะครับผม พี่กับน้อง อันนี้เป็นคอกแรกของเขาเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับ